ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพบกับพี่เครือวันกันอีกครั้งนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ถ่ายทำคลิปนะครับที่สวนส้มโอนะฮะอยู่ข้างๆสวนลำไยเนี่ยไม่ไกลเดี๋ยวอันนี้จะเป็นอีกสวนหนึ่งอันนี้จะเป็นเน้นลำไยโดยเฉพาะเลยเนาะ นะครับพี่
ค่ะ มีลำไย
ลำไยเป็นหลักเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็อันนี้เรามาติดตามผลนะฉีดพ่นครั้งอดีตเป็นครั้งที่3นะฮะอันนี้จะเป็นฉีดพ่นในครั้งที่3นะฮะก็อยากทราบ จากครั้งที่แล้วอะพี่อยากให้พี่เปรียบเทียบมันดีขึ้นไหม มากน้อยแค่ไหนอะไรเห็นได้ชัดเจนอะไรพวกนี้ครับพี่
ที่เห็นได้ชัดเจนคือใบจะเขียว
ผมไปเห็นว่าเขียวครับ
และใบก็พุ่มก็ดีขึ้นมาเยอะเลยดีกว่าครั้งก่อน
ครับครับเออ ใบแน่นใช่ไหมแน่น
ค่ะ ใบก็แน่นขึ้นค่ะค่ะเขียว
แน่นเขียวอืมอืม
ค่ะ ทุกต้นจะ ออกคล้ายๆกันเลย
อืม
ใบจะสมบูรณ์
ก็อย่างที่พี่ว่าบ่นว่ามันร้อนด้วย
ค่ะอากาศร้อนแต่มันก็ไม่ร่วงนะช่วงนี้มันจะไม่ร่วง
อากาศร้อน เออ ครับอ๋อ ใบก็ร่วงน้อย
ค่ะ
ใบร่วงน้อย
ร่วงน้อยส่วนใหญ่ก็เป็นใบแก่ๆ
ร่วงน้อย อืม
ไม่เหมือนคราวที่ก่อนที่จะเราจะมาที่ทางด็อกเตอร์มาพ่นมันร่วงมากค่ะใบก็เล็ก
อ
ค่ะตอนืนี้ใบมันสมบูรณ์
ม อ๋อก่อน
แต่ไม่ทันละไม่ทันฤดูที่มัน
จะ
ฤดูจะอ
ครับ
อกดอกละ
ไม่เป็นไรเราก็เอา
ค่ะบำรุงไว้ก่อนเนาะ
บำรุงไว้ก่อน
ค่ะ
ให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็โอกาสหน้า
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่
เออ
ได้พุ่มสวยเนาะ
เออ
ใบสวย
อืม
พร้อมที่จะ ให้ผลผลิตปีหน้า
ครับก็ถ้าท่านผู้ชมดูจากภาพ ที่กล้องได้ซูมไปนะฮะก็เป็นตามที่พี่เกวันบอกจริงๆอันนี้ผมก็เห็นจริงๆว่าใบแน่นมากแล้วเขียวเข้มมากนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่งผ่านหน้าร้อนด้วยและณวันนี้ก็คือเดือนมิถุนาก็ยังร้อนอยู่อีก
เพราะว่าฝนไม่ลงไง
อืม
<laughs> ค่ะช่วงนี้ก็ขาดไปนาน
เออ ครับก็อย่างที่ทราบลำไยก็ต้องการน้ำที่สม่ำเสมอ
ค่ะ
นะ แล้วทั้งพี่เห็นพี่ก็บอกว่าจะมีปัญหาเรื่องของน้ำ
ค่ะปัญหาน้ำอีก <laughs> ค่ะ
ของพี่ก็ มีปัญหาเรื่องน้ำอย่างเงี้ย ก็มีส่วนเหมือนกันที่ว่าจะทำให้ ในเรื่องของ ปัญหานะฮะก่อนหน้านี้ที่ว่ามันโทรม
ค่ะ
แต่ได้ RD251 มาช่วยนะฮะช่วยอย่างน้อยถ้าเกิดใบมีการออกเพิ่มขึ้นใบแข็งแรงนะมีคลอโรฟิลดีมันก็สร้างอาหารได้ดี
ค่ะ
แต่ต้นที่คิดว่าจะไม่รอด มันก็กลับ มาเป็นใบที่แบบเขียวใบ เขียวเหลืองก็
ใช่ ใช่
น้อยลงนะฮะเหลือแต่ใบพวกนี้
ค่ะค่ะ อืม
พอใบเยอะเนี่ยรับรองว่าต้นอยู่ได้ละ
ใช่
ไม่ตายละเราพยายาม รักษาตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
<laughs> โอเครู้สึกดีไหมครับกับผลิตภัณฑ์ RD เนี่ยกับสวนลำไยสวนนี้
รู้สึกว่าใช้ได้ดีมากเลยสำหรับอาดีนะถ้ากับต้นลำไยเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ก็
ทำให้ใบ
ส้มโอก็ทีละพอใจละอันนี้ก็
ค่ะค่ะพอใจพอใจสมโอมาลำไยก็
นี่ก็มาที่ลำไยอีก
รู้สึกมันก็ดีขึ้นมา
เออ
ใบมันก็เขียวสะอุ่ม
พูดง่ายๆก็ RD 21มันก็ช่วยทนแล้ง
อ่า ช่วยได้มากช่วยได้มากค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในส่วนของทางพี่เครือวันแล้วก็ต้องช่วยอีกแรงหนึ่งเขาพยายามแก้ปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะ
อันนี้ก็
ค่ะ
แต่ยังไงมี RD ยังก็ช่วยตัวช่วยอย่างหนึ่งเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเอาไว้ก่อน
<laughs> ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มันอย่างน้อยมันก็ใช้งานเป็นงานสะดวกไหม
<laughs> ค่ะค่ะใช้สะดวกมากค่ะ
เออ ครับ แล้วนอกจาก
ผู้หญิงใช้ก็ได้ไม่ต้องให้คนอื่นก็ได้ค่ะ
<laughs> แค่ผสมน้ำอย่างเดียว
ผสมน้ำอย่างเดียวก็พ่นได้แล้วค่ะ
อืม แล้วอย่างร้อนๆอย่างเงี้ยพี่นอกจาก RD แล้วพี่ได้มีใช้อย่างอื่นเสริมมาปุ๋ยธรรมชาติหรือปุ๋ยอะไรอย่างอื่นไหม
จะใช้ปุ๋ยคอกเข้าเพิ่มเข้าไป
อื ม
แต่ช่วงนี้ก็จะ ปรับ ใส่ส้มโอสลับไป
อืม
ในช่วงที่ว่ามันขาด แซมเป็นแซมเข้าไป
อืม
ระหว่างต้น
ครับ
ก็ดีขึ้น
ครับ
ใบก็เขียวดี ค่ะ
อ่ะ
ส้มโอก็ขึ้นใบ
อืม ก็อย่างน้อยก็ให้พี่ ไงพี่แบบว่าได้สบายใจนะอุ่นใจว่าให้ต้นให้อยู่ได้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราไปว่าอีกทีว่ามีปัญหาเรื่องน้ำอะไรนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวทางนั้นเป็นส่วนของพี่
เออเออเออ
<laughs> ก็จะดูปัญหาเออนะ ยังไงก็มีอาดีเดี๋ยว ก็ให้พี่อุ่นใจไว้ก่อนนะ
ค่ะค่ะค่ะคงจะเป็นอย่างนั้นน่ะเนาะเพราะว่ามันดีขึ้นมากเลยอะต้น
<laughs> มีฉีดอาดีเสริมเพิ่มเติมไหมครับระหว่างที่เราเว้นช่วงไปหนึ่งเดือน
อ๋อช่วงนี้ ไม่ได้ทำเพราะ
อืม
มันมาก็ยากหน่อยเนาะพี่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์
ขาด ขาดช่วยคนแรงงานเราก็
<laughs> เอออะไรไงก็ไม่ค่อยมี
อืม <laughs> เราก็อายุ
<laughs> เอออายุก็มากแล้ว <laughs> เขาก็ไม่ค่อยดี
เอ่อ
<laughs> ก็เลยเอาไปตามสภาพเออ
ใช้บริการของทางทีมของ
เออ ค่ะ
ของดรกรมาก่อน
ของ ค่ะ
มาช่วยดูแลนะฮะ
ค่ะช่วยดูแลค่ะ
แล้วก็ยินดีจะช่วยตรงนี้ให้พี่อย่างน้อยก็อยากเห็นส่วนเนี้ยอยู่ยั่งยืนตลอดไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จนกว่าจะได้เห็นออกดอกเห็นลูก
อือฮึ
คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะ
ค่ะค่ะ
ก็อันนี้ก็ให้กำลังใจพี่อย่าท้อถอย <laughs> เราจะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของส่วนหนึ่งในเรื่องของการเกษตรตรงนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการช่วยดูแลต้นนะฮะ นะครับก็ อันนี้นะฮะก็คือเป็นความคิดเห็นหรือจากคำพูดของพี่เครือวันนะฮะที่เป็นเจ้าของสวนลำไยแห่งนี้นะครับที่บ้านลองอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับก็ อย่างน้อยก็ขอขอบคุณพี่ด้วยที่ว่าอย่างน้อยก็คือว่า รู้สึกว่าพอใจกับผลิตภัณฑ์ RD251 นะครับซึ่งเราก็จะมาให้การดูแลพี่เป็นประจำทุกเดือนนะครับก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป
ค่ะ
นะ ครับก็เดี๋ยวจากนี้เราไปพบกับคลิปถัดไปครับก็จะมีการถ่ายทำการบินโดรนนะครับฉีดพ่นบริเวณสวนแห่งนี้แล้วเดี๋ยว เดือนหน้าเรามาพบกันอีกครั้งนะพี่เกวันครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา